อะตอนนี้มันแบบว่า
นี่เรากดดันมากเลยนะเนี่ย <laughs> ใช่ ก็ มันก็คงหวงหวงแหละครับ เอาจริงๆเราทุกคนถ้าใครมีแฟนมานานๆเป็นสิบปีเนาะ พอเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเนาะมันก็ต้องมีธรรมดาแหละครับที่ที่ที่ต้องมีรู้สึก ใจหายบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วผมว่าหลายคนต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาได้คุยกับซาร่าบ้างไหมครับ
ไม่ได้คุยครับผมเป็นส่ง message มากกว่าฮะ
อืม
ครับ
ก็ก็จะคอยเช็คเขามากกว่าว่าเอ้ยอย่าลืม ร้านปิดอย่าลืมอย่างงู้นอย่างนี้นะรถพังอย่าลืมมาไปซ่อมนะจะยืมรถใช้ก่อนไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่า เป็นสนเอ้ยเป็นเป็นส่ง message มากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้จะให้สนทนาพูดคุยกันผมก็ไม่พร้อมจริงๆ
ทางทางเขาเองมีตอบกลับมาบ้างไหมคะเวลาเราแบบแสดงความเป็นห่วงเป็นใยไปอะไรแบบ
จริงๆเนาะจริงๆตัวซาร่าคือตอนนี้เขาไม่ค่อยได้เขาไม่ค่อยได้คุยอะไรทักหาผมอยู่แล้วครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมที่ส่ง message ไปทิ้งไว้มากกว่าตอนนี้ฮะ
เออ แต่คือเขาก็ได้อ่าน
แต่เห็น message อ่านอยู่เห็น
เรียบร้อย
message อ่านอยู่
อืมอืมอืม
หรือว่าคนอื่นกดอ่าน
ต้องเป็นเขาค่ะต้องเป็นเขา
<laughs> ใช่ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเออ
แสดงแสดงว่าเราตัวเราเองก็ยังเป็นห่วง เป็นห่วงแบบทุกๆอย่างในในในตัวเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือ คือยังไงผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ผมว่า ทุกเรื่องที่เป็นของน้องเขาผมคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องดีต่อตัวเขาแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่เขามีความสุขผมก็พร้อมจะมันเป็นเรื่องแบบนั้นไปอะครับ
ยังเรียกว่าเดินหน้าง้ออยู่ได้ไหมครับตอนนี้
โอ้ยตอนคือคือถ้าเรื่องง้อผมว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะแต่ว่าตอนเนี้ย
อืม
ตอนเนี้ยก็ขอทำในสิ่งที่อยากทำก่อนจริงๆแล้วกันครับเพราะว่ามันมีทั้งงานโรงงานมันมีงานส่วนตัวเอาจริงๆเราก็ยังไม่
อืม
success เราก็ขอแค่แบบ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเราเราคิดว่าถ้ามันทิ้งเวลายืดยาวไปมันอาจจะแบบว่าติดได้ยากกว่าเดิมหรือเปล่า ความสัมพันธ์
ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตอะนะแล้วก็หลายๆคนถ้าเกิดว่าแบบ ถ้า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 มัน ถ้ามันต่อไม่ติดมันก็ก็ต่อไม่ติดแต่ถ้าเกิดว่าเรามันเป็นคู่ที่ใช่กันเราก็คงจะโคจรกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
อืม
อันนี้เหมือนเราเริ่มทำใจได้แล้วเหรอ
จริงๆ จริงๆตอน มันเหมือนมันเหมือนมีสายฝนมันตกอยู่เรื่อยๆจริงๆนะเรายังรู้สึกมัน
พี่เต้ยมองกล้องหน่อย
ทุกครั้งที่เวลามาเจอตรงเนี้ยหรือว่าเราเจอที่ทีมงานคือทุกคนดีกับผมมากเลยทุกคนแบบเออให้กำลังใจเรามากเลยแต่ว่า ข้างในใจเราตอนนี้คือมันไม่มีใครรู้จริงๆแล้วผมก็จะเดินด้วยความรู้สึกเบื้องเบื้องตึงๆก็ไม่ได้ฮะมันก็มันเหมือนไบโพล่าพี่ตอนเนี้ยผมผมก็คือยิ้มสู้ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเศร้าผมขอไปเศร้าข้างนอกแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างครับพี่
อืม มันมีมันมีความคิดหรือมันมีแบบวี่แววที่แบบว่าเฮ้ยแบบ เขาเริ่มจะ อยากคุยกับเราเขาเริ่มจะแบบใจอ่อนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
จริงๆเอาจริงๆปกติก็ไม่ค่อยได้คุยอยู่แล้วเพราะว่าซาร่าเขามีงานเยอะ ซาร่ามีงานเยอะมาก แล้วก็ด้วยจังหวะเวลาของเขากับเวลาของเรามันก็อาจจะไม่ค่อยได้โคจรมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเจอก็อยู่กับเพื่อนบ้างหรือว่าเวลาเขามาหาผมก็ต้องทำงานที่โรงงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้ปรึกษากันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างความสัมภาษณ์เต้ยก่อนหน้านี้เต้ยบอกว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับซาร่าอาจจะดูแลไม่ดีอาจจะอะไรอย่างเงี้ยครับเต้ยอยากจะปรับปรุงตัวไหมครับหลังจากนี้ว่าแบบเฮ้ยเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เราจะเป็นอะไรประมาณเนี้ย
ผมคิดว่าผมคิดว่ามันเป็นมันเป็น point ปลายทางของทุกคนนะที่แบบ พวกเราไม่มีใคร perfect อะครับพวกเราไม่มีใครเป็น the best แต่พวกเรา better than today ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าถ้า ถ้าอะไรที่มันทำให้ตัวเราดีขึ้นอันนี้เราก็พร้อมทำอยู่แล้วล่ะครับ
อย่างสาเหตุการยุติความสัมพันธ์จริงๆแล้วอะค่ะมันเกิดจากตัวเต้ยเองจริงๆไหมคะ ที่เราเห็นเองหรือเปล่า
พวกเราได้ตกลงและคุยกันแล้วครับ นะพวกเราได้ตกลงและคุยกันแล้วว่า พวกเราขอหยุดความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะแล้วก็ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะอย่างน้อยมันก็ มันก็ไม่ได้ดีแค่ตัวเขานะฮะมันก็ดีทั้งตัวเราด้วยดีทั้งต่อคนรอบข้างทุกๆคนที่อยู่รอบตัวพวกเราด้วยครับ
เราคุยเรื่องนี้กันมานานแค่ไหนครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
พี่เต้ยมองกล้องหน่อยครับ
ที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้จับเข่าคุยกับเขาก็คือได้คุยเรื่องนี้แหละครับแล้วก็ ผมมันเด็กด้วยแหละตอนนั้นตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ ที่ตอนนั้นคือจริงๆมันเรื่องส่วนตัวเราก็ไม่ควรโพสต์อะไรลงไปเนาะแต่ว่าตอนนั้นมันทำใจไม่ได้มันก็เลยแบบ มันก็เลยมีมีมีแลบออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
แต่ว่าหลังจากที่โพสต์ไปก็เลยได้มีโอกาสคุยกันเคลียร์กัน
ใช่ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกันฮะแล้วก็
เป็นการคุยผ่าน message
หรือว่าคุยกัน
อ๋อแต่ว่าอันนี้ก็คือมามานั่งจับเข่าคุยกันเรื่องความสัมพันธ์อย่าคุยกันผ่าน
คือเจอกัน
message นะครับทะเลาะกันทุกคนนะ
อืม
แต่ว่าเราใช่ใช่ก็เรื่องแบบนี้ผมขออนุญาตคุยต่อหน้าเลยดีกว่าแล้วก็ตอนนั้นก็
หลังจากที่เราโพสต์ไปเราก็เลยได้นัดมาเจอกันเพื่อคุยกันถึงเรื่องนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ลากยาวจนถึงอาทิตย์นี้แหละครับผมแล้วก็ตอนนั้นซาร่าเขาก็ได้น่าจะ ผมไม่แน่ใจแต่เขามีให้สัมภาษณ์ใหญ่ไปแล้วเนาะ แล้วก็ผมกับเขาก็ได้คุยกันแล้วว่าเอาจริงๆมันก็ควรจะต้องแบบ มันต้องจบแล้วอ่ะเพราะว่า
ไม่งั้นสรุปคือ
สิ่งที่เรา
คือณวันนี้เราเลิกกันหรือแค่ลดถอยรถคนละก้าวเพื่อมาเป็นเพื่อนกันก่อนเพราะว่าเหมือนเหมือนตอนที่เต้ยบอกว่าแค่ลดแต่ว่าทางซาร่าบอกว่าเป็นแค่เพื่อน มันสรุปแล้วสถานะมันคือยังไง
ก็เอาตามที่เขาว่าแล้วกันผมว่านะ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นผมเป็นเพื่อนเขาแล้วเหมือนกันฮะ
บ่อย อืม
เอาจริงๆก็ มันก็ลดความสัมพันธ์ลงมาพี่
อืม สิบสี่ปีสิบสี่ปีที่ผ่านมามัน
สวยงามครับพี่ สวยงามมากเลยผมว่าความรักนี้สวยงามมาก ต่างคนต่างดูแลกันดีครับแล้วก็ แล้วก็ แล้วมันก็มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะมากเลย ของขวัญ handmade ที่ทำด้วยมือ message ที่จดไว้ทุกอย่างมันมีไว้เยอะมากเลยครับแต่แค่แบบ มันก็อาจจะต้องปิดหนังสือเล่มนี้เพื่อเขียนหนังสือเล่มอื่นต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
อันนี้คือเต้ยปิดไปเลยเหรอ ไม่เรา
มันมันก็ไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่าแบบจะไม่เขียนต่อนะแต่ว่าตอนนี้เราขอพักก่อน
อืม
ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะดีกว่าทั้งดีดีกับพวกเราทั้งสองฝ่ายครับ
ยังยังก่อน
เขาก็ได้มีเวลาเยอะขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ไม่ต้องมา นั่งจ้ำจี้จ้ำไชอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมคิดว่านะ
แต่มันอีกนิดเดียวมันก็จะไปถึง ตอนจบแล้วนะครับ
ใช่ไหม
ใช่
เนาะ ผมรู้สึกเหมือนคุณเลยอะ
<laughs> พี่เต้ยอย่างก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมันยังมีสัญญาณอะไรเตือน
<laughs> เนาะ
บอกก่อนไหมฮะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็
อืมอืม
มีหลายรายละเอียดอันนี้ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมขออนุญาตไม่พูดถึงจริงๆแล้วกัน
ได้
แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรามันมันก็มีช่วงปีสองปีหลังเนี่ยแหละครับที่
อืม
นะมันอาจจะเป็นที่ตัวผมด้วยแหละที่เติมความหวานน้อยเกินไป
อืม
อาจจะรดน้ำต้นไม้ได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เรียกว่า
มันก็มันก็ต้องเป็นที่ตัวเราแล้วล่ะ
น่ะ
เรายอมรับผิด
<laughs> ก็ให้เป็นโทษตัวเราแหละดีกว่าครับ
อืม
อย่างอย่างตอนนี้เองเราเรายังหวังอยากจะกลับไปเป็นแบบสถานะแฟนกับเขาอยู่อีกไหม
ถ้าเอาตอนนี้จริงๆเลยนะพี่นะถ้าเอาตอนนี้นะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ดีกับทั้งสองฝ่ายมากเลย
อืม
แล้วถ้าเกิดอนาคตอ่ะ ผมคือของเขาและเขาคือของผมจริงๆผมก็พร้อมที่จะทุ่มทุกอย่างเพื่อไปหาเขาถ้าถ้าพวกเรามัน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 คลิกกันจริงๆนะฮะแต่ณตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับวินาทีนี้คือ
อืม
ถ้าเราถ้าถ้าตัวผมวิ่งเข้าหาเขามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับเขาก็ยังทำใจไม่ได้
อืม อืม
มันก็เหมือนยิ่งเร่งยิ่งรัดอะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลามันน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดให้พวกเราอะครับ
คือถ้าเขาให้โอกาสเราก็พร้อมเปลี่ยนตัวเอง
ถ้าเขาให้โอกาส
ตอนนี้คือรอเขาให้โอกาสอยู่ปะครับ
<laughs> ผมว่าตอนนี้เอาเป็นว่าก็คงรอให้เขาทำงานไปก่อนแล้วกันครับ แล้วก็เรื่องโอกาสมันเป็นเรื่องของอนาคตอยู่แล้วครับ มันมี เขาต้องรับผิดชอบเยอะครับเขาเป็น เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาเป็นลูกสาวคนเดียวในบ้าน เพราะฉะนั้นเขามีอะไรที่เขาต้องทุ่มเทให้อีกเยอะมาก ถ้ามีตัวเราเข้าไปทำให้เขาเสียจิตเสียใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ดีเท่าไหร่ผมว่านะ
มีหลายอย่างไหมที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้ทำก่อนที่
เฮ้ย เอาจริงๆนะผมไม่เสียดายนะถ้าถ้าถ้าถามมาอย่างนี้ผมไม่เสียดายหมายความว่าไม่เสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรไปเพราะผมเชื่อว่าเรา
เออ เออ เต็มที่
เราเราเราซัด ครบทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเอาจริงๆคือผมก็มายืนจุดนี้ไม่ได้เหมือนกันถ้าผมไม่มีเขานะ
อืม
มันมีคำแนะนำหลายอย่างที่เขามาจนถึงทุกวันนี้ได้เขาสอนเรามาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแลกเปลี่ยนกันนะครับ
อืม วันวันนี้เราเองมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะกับสิ่งที่เราไม่เคยบอกเลยหรือ ความเป็นห่วงเป็นใยอะไรแบบเนี้ย
ก็ ตอนนี้ยังอาบน้ำให้แมวอยู่นะ
เออ
<laughs> ยังดูแลแมวของเธออย่างดีฮะ แล้วก็ แล้วก็ถ้าให้ฝากพูดเหรอก็คงดูแลสุขภาพด้วยละกันทำงานหนักเป็นห่วง อ่าสนุกกับเพื่อนได้เต็มที่อ่าแล้วก็ หาความสุขให้ตัวเองเยอะๆละกันเออ
อยากคิดถึงซาร่าไหมคะ
กับ
โอ้โห
เออ
ทำใจไม่ได้จริงๆผมมีหลายคนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก็ ไม่ต้องคิดมากเพื่อนผู้ชายใช่ป่ะหลายคนทักมาเยอะมากเลย แต่แต่พี่พี่ไม่รู้พี่ไม่พี่ไม่ใช่สายนั้นจริงๆอ่ะพี่แบบ เรามันสายประเภทอ่ะก็เราเคลียร์งานเสร็จแล้วก็ไปหากิจกรรมทำอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะไปเล่นออกกำลังกายเต้นกีฬา อืมมันก็เลยกลายเป็นต้องหาอะไรพวกนี้ทดแทนทำมากกว่าครับเพราะตอนนี้ผมก็ ถ้าให้ผมอยู่เฉยๆตอนนี้ผมกลายเป็นคนแบบ อย่างเงี้ย <laughs> คือมันมันเคว้งมันมันซ้ายขวาจริงๆก็แค่ทำงานแล้วก็ไปออกกำลังกายเลยดีกว่า
แสดงว่าเราก็ hurt นะ
เต้ยเต้ยด้วยความที่มันจะมีงานแต่งที่บ้านเราว่ายังไงบ้างพอมันเป็นไป
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วล่ะผมว่านะผมผมผมไม่ได้อัปเดตกับทางนู้นเลย
อ่ะแล้วทางบ้านเรา
ทางบ้านเราก็ถามหนักเลยพี่ <laughs> ถามมาเยอะมากเลย ผมทะเลาะกับพี่สาวเพราะเรื่องนี้
อ่า
<laughs> ใช่ กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยฮะแล้วก็ แต่เขาก็ให้เกียรติเรานะเขาก็ให้เกียรติให้ให้เกียรติพื้นที่พวกเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับเรือนหอที่สร้างไปยังไงดีครับเต้ยครับตอนนี้
ก็ก็ไม่เป็นไรครับยังไงผมเชื่อว่าอนาคตทุกคนก็ต้องมีบ้านของตัวเองกันอยู่แล้วทุกวันนี้ผมพักอยู่ที่คอนโดชั้นสูงฮะมันก็จะมีสังคมหลายๆสังคมเนาะแต่ว่าเคยตั้งเป้าเอาไว้ว่าถ้าวันหนึ่งเราโตไปมีครอบครัวโตไปมีบ้านต่อให้จะมีคู่หรือไม่มีคู่ผมคิดว่าการที่ได้โตภายในบ้านหมู่บ้านอะไรพวกนี้มันก็น่าจะดีกับสภาพแวดล้อมมากกว่าอะไรเงี้ย อีกอย่างว่าจะทำพื้นที่สอนเต้นส่วนตัวได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแหละใช่ใช่ใช่อืม
กับเรื่องนี้ทำให้มุมอ่ามุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมครับเต้ยครับ
ผมยังศรัทธานะ แค่แค่ตอนนี้มันต้องกลับมารักตัวเองนิดนึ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 งเพราะว่า เราก็เราก็เอาเรารู้อยู่แล้วแหละว่า เรารู้อยู่แล้วว่าว่าเรา เราเคยดูแลคนคนสักคนหนึ่งอะพี่เนาะ เราเคยอยู่ด้วยกันกับคนคนหนึ่งมานานแล้วก็ทีนี้พอระดับความสัมพันธ์มันลดลงไป เอาจริงๆผมก็ทำตัวไม่ถูกที่ว่าเอ๊ะผู้ชายก็ควรต้องง้อเนอะก็ควรต้อง ก็ควรต้องเอาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่แค่ตอนนี้มัน มันมีหลายเรื่องมากๆเลยที่มันเป็นเรื่องทั้งส่วนตัวผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเลยไม่พร้อมมากๆที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือไปเริ่มต้นความรักกับใครหรืออะไรเงี้ยผมไม่พร้อมเลยฮะ อืมมันก็เลยกลายเป็น เหมือนฝนที่มาก็ดีเหมือนกันมันอาจจะซึมเศร้าหน่อยแต่มันก็ซัดอะไรบางอย่างออกไปเยอะเหมือนกันก็เออผมก็เห็นอะไรเยอะเหมือนกันก็เลยอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะฮะใช่ใช่
แสดงว่าส่วนตัวตอนนี้ก็ hurt หนักเหมือนกันใช่ไหมเต้ย
ความถี่เก้าริกเตอร์
เก้าหนึ่ง
ยัง move on ไม่ค่อยได้เนาะ
ฮะ ขอเป็นขอเป็น move เต้นก่อนละกันตอนนี้ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าจะ
เออ
move ตอนนี้ก็เนี่ยแหละครับผมไปศูนย์เพื่อนใจหรือว่าโทรหาน้องที่เป็นสาย to be เนี่ยบอกว่าเออเฮ้ยถ้าถ้าว่างเต้นก็ ให้ให้เราเข้าไปหาก็ได้นะหรือจะมาหาเพื่อสอนเต้นก็ได้อะไรก็ว่าไปผมขอเคลียร์อีกนิดนึงแล้วกันนะว่า
พี่เต้ยแก้ข่าวได้ไหม
เรื่องของคู่ผมนะไม่ได้มีมือที่สาม ไม่ได้มีศาสนา ไม่ได้มีเรื่องของพ่อแม่ ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยที่เข้ามาปะปนให้เรารู้สึกแย่กันแต่ว่า ผมเคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายแหละครับที่แบบเออเฮ้ยถ้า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 ตอนนี้เรายัง ถ้าถ้าเรา อาจจะเป็นผู้ชายที่ยังเรียกว่าต้องต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นกว่านี้ผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าครับและผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนควรต้องสร้างทำให้ตัวเองมีคุณค่า เพื่อที่จะได้ดูแลเขาผมเชื่ออย่างนี้นะตอนนี้ผมอาจจะคุณค่ายังไม่
มันมีผลการตัดสินใจมาเคยคุยกันมา
ไม่มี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 เลยไม่มี ไม่มีเลย
มัน
สิ่งสิ่งที่สวยงามที่สุดในกลุ่มพวกเรานะคือพวกผมอ่ะผมกับซาร่าเคยเดินทางด้วยกันจนพวกเราเนี่ยเคยได้ไปทำงาน ก๊วนๆกับกลุ่มมุสลิมกลุ่มอ่าศาสนาของอะไรนะของญี่ปุ่นนี่อะไรนะชินโตหรืออะไรอย่างนี้ป่ะผมไม่แน่ใจ
อ่าใช่ใช่
แต่ความสวยงามของพวกเราคือเราเป็น Asian เป็น Eastern เป็น Western รวมกัน สามสิบสี่สิบ คนอะไรเงี้ย มันไม่มีทางเลยครับที่เรื่องศาสนาจะมาทำให้ความผูกพันเรามีปัญหาไม่มีไม่มีเลย
มีข่าวมาว่าแบบ แม่ ทางครอบครัวซาร่าแบบอยากให้เราเปลี่ยนศาสนาเพื่อลงตัวลูกเขาจริงไหม
ไม่มียังไม่มียังไม่มีแต่ถ้าถ้าถ้าเขาเขาจะเขาอยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้ละกันถ้าตอนนั้นเรากลับมาคบกันนะครับแต่ว่าณตอนนี้ก็
อ่ะแล้วถ้าพี่ขอถามย้อนกลับไปตอนที่จะตกลงตกลงจะแต่งงานกันค่ะได้คุยกันเรื่องการเปลี่ยนศาสนาไหมหรือว่าไม่มี
เหมือนเหมือน
ยังไม่มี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 ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ
ไม่ใช่ประเด็นเลย
ผมคิดว่าประเด็นใหญ่ตอนนั้นสำคัญสำหรับผมนะคืออนาคตของ ของของคู่เรา แต่สำหรับผู้หญิงคือความสัมพันธ์ปัจจุบันตอนนี้มันเหมือนเราโฟกัสกันคนละแบบแล้วมันก็เลย อาจจะ มันอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามเลยกันคนเลยมองว่าตอนนี้ซาร่าเขามีชื่อเสียงกว่าเขาก็เลยแบบว่าอ่ะเลิกกับเราเลยตรงนี้ก็รู้สึกยังไง
ไม่ได้หรอก ไม่ได้ไม่ได้
ที่คน
ถ้าใครมองอย่างนั้นนะอย่าพูดอย่างนั้นเลยนะซาร่าเป็นคนดีมากจริงๆเขากว่าเขาจะดูแลครอบครัวตัวคนเดียวได้ถึงตอนเนี้ยมันไม่ง่ายเลย อย่าไปมองเขาอย่างนั้นเลยครับเอาจริงๆนะอืมไม่ดีเลย
การเลิกราครั้งนี้คนอยู่ทีมซาร่าเยอะกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันควรเป็นอย่างนั้นแหละ
target หลักๆก็คือ เต้ยดูแลซาร่า
เขาให้เป็นอย่างนั้นแหละดีแล้วเนาะ
ให้เป็นอย่าง
อ่ะพี่ถามเต้ยผอมลงกว่ายังไง
อะไรนะ
แต่ผมกินข้าวทุกอย่างในเพี้ยนไปหมดเลยพี่แล้วก็นอนได้สองไซเคิลเองมันสามสามชั่วโมงผมตื่นละ
ก็คือตารางชีวิตคือ
ผมเพี้ยนไปหมดเลยตอนนี้วันที่ตอนนั้น ที่ที่โพสต์ออกไปรู้สึกแย่มากกว่าจะได้นอนก็หกโมงเช้าวันถัดมาทำงานเสร็จง่วงนอนเที่ยงคืนนะหลับตาก็นอนไม่หลับกว่าจะได้นอนก็ตีห้าอะไรอย่างเงี้ย
นม
เออใช่ใช่
ฮะใช่ใช่เป็นอย่างนี้จริง
ทุกวันนี้นอนหลับนะ
ๆมันนอนไม่ค่อยหลับพี่มีอะไรช่วยผมหน่อยไหมพี่เอาจริงๆตอนนี้ผมนอนไม่ค่อยหลับเลย
อันนี้เราจบมาสัมภาษณ์เลย
เออ
อย่างอย่างอย่างพอมีข่าวขึ้นมาค่ะมีคนขุดจากคลิปในรายการต่างๆขึ้นมาด้วย เป็นไงบ้างคะ ซีดซีด
คือจริงๆ ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกตินะทุกวันนี้ใครถ้าทำอะไรมันไปสะดุดตาสะดุดขาสะดุดหูใครเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มัน เราไม่มีทางถูกใจได้ทุกคนอะนะ ทีนี้ถ้าจะให้พูดย้อนกลับไปเนาะจริงๆก็ไม่อยากพูดย้อนกลับไปแล้วล่ะแต่ว่าจะให้ผมไปตั้งเถียงเขาในรายการผมก็ทำไม่ได้ เราก็ต้อง ผู้ชายมันต้องเกิดมาเป็นช้างเท้าหน้าฮะ มัน <laughs> ถ้าถ้าถ้าใครจะว่ามาแล้วก็อ่าเรายอมรับทุกอย่างขอให้เข้ามาแล้วกันแต่ แต่เราจะไม่ไม่ไม่ขอไปพูดอะไรใส่เขาดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าคนรักน้องเขาก็เยอะ อืม มันก็มันก็มีบ้างแหละครับที่ในนั้นในรายการเนี่ย มันอาจจะมีบางอย่างที่วางไว้แล้ว แล้วมันเปลี่ยนชีวิตพี่มากๆเลยน้องเอ๋ยทุกวันนี้พี่แบบรู้สึกรู้สึก ก็ต้องสตรองสู้ไปใช่ป่ะมันก็จะไปจมก็ไม่ได้แต่แต่แต่เห็นแล้วล่ะน่ากลัวดี ขอบคุณทุกคำติชมด้วยละกันครับจะเอาไปพัฒนาครับ ครับ
โอเคครับ
ก็คือ
เรียบร้อย
พี่ผมขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับพี่ผมขอบคุณทุกท่านมากอุตส่าห์ให้เวลาเสียเวลามาอย่างนี้ผม
ขอบคุณนะคะ
ทำตัวไม่ถูก
ขอบคุณพี่เต้ยเช่นกันค่ะ
<laughs> ครับผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
พี่เต้ยพี่เต้ยอย่าออกมาฝั่งนี้เดี๋ยวเขาอินเสิร์ต
<laughs> ดีนเสิร์ต